สมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย มีการก่อตั้งขึ้นสองครั้ง โดยครั้งแรกได้จดทะเบียนก่อตั้งสมาคมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง มีหลวงอุปกรณ์รถวิถี สะแสงชูโต เป็นนายกสมาคม และมีเหตุต้องเลิกกิจการในช่วงสงครามโลก ต่อมาได้จดทะเบียนตั้งสมาคมขึ้นเป็นครั้งที่สองเมื่อสิ้นสงครามโลกแล้ว โดยมีคุณจรูญสืบแสงเป็นนายกสมาคม จากนั้นสมาคมของเราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจวบจนปัจจุบัน ย้อนกลับไปก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมาคมศิษย์เก่า แต่เดิมตั้งอยู่ที่ซอยต้นสน ถนนเพลินจิต บนที่ดินของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ต่อมาได้ถูกเวนคืนที่ดิน คณะกรรมการบริหารสมาคมในขณะนั้นจึงต้องหาที่ตั้งสมาคมแห่งใหม่ และได้พบที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างและสระว่ายน้ำในซอยสุขุมวิท ห้าสิบ จึงเจรจาขอซื้อที่ดิน โดยคณะกรรมการบริหารสมาคมในขณะนั้น ได้มอบหมายให้คุณวิเชียรเตชะไพบูลย์กรรมการสมาคม เป็นผู้ดำเนินการจัดหาทุน จนได้ยอดเงินเพื่อซื้อที่ดินตามเป้าหมาย ทำให้ที่ดินแปลงนี้จึงเป็นกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์ของสมาคม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งตัวอาคารหลังนี้ที่เคยใช้เป็นอาคารของสมาคม จะมีอายุนานเกิน สี่สิบ ปี และใช้งานมาตลอด จึงมีสภาพชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา
มาอยู่ใกล้ชิดกัน
อืม
จะมีอะไรก็จะได้ช่วยกัน
ครับ
นะครับนั่นคือวัตถุประสงค์ที่เรา
อืม
หาที่อันนี้นะฮะก็ดัดแปลงมันก็พอใช้ได้นะ
ครับ อืมฮ่าฮ่าฮ่า
จัดงานเล็ก
ใช่ใช่
เพราะเรามีที่อยู่ตั้งสองไร่เป็นที่ว่าง
ต้อง
เปล่า
ครับ
นะฮะก็ตอนนั้นก็เป็นที่จอดรถมีคนเช่าเป็นที่จอดรถก็เอารายได้จากค่าที่จอดเนี่ยมา
อืม อืม
support นะ
จนในวาระปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประพันธ์ บุษยไพบูลย์ได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกสมาคม และได้แถลงเป็นนโยบายต่อที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี ที่จะทำการปรับปรุงอาคารและสถานที่ของสมาคมศิษย์เก่าสุขุมวิท ห้าสิบ ให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม จึงลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการพัฒนาที่ดินและอาคารสมาคม โดยคณะอนุกรรมการชุดนี้ได้ทำการศึกษาความเป็นไปได้ และแนวทางของที่ดินแปลงนี้ จึงสรุปความเห็นในการใช้ประโยชน์ของที่ดิน โดยตัวอาคารจะต้องได้รับการซ่อมแซมปรับปรุง ในช่วงเริ่มดำเนินการปรับปรุงได้เกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การดำเนินงานจึงต้องชะงักเป็นช่วงๆ รวมทั้งทุนของสมาคมเริ่มมีวงเงินจำกัด แต่กระนั้นบางส่วนก็ได้รับการสนับสนุนจากศิษย์เก่าหลายคนที่สละทุนทรัพย์ วัสดุอุปกรณ์ การตกแต่งภายในและอื่นๆ จนณวันนี้อาคารสมาคมและพื้นที่โดยรอบมีความสมบูรณ์งดงามในระดับหนึ่ง แต่ยังจะต้องมีการปรับปรุงอาคารและที่ดินเพิ่มเติมอีก เพื่อให้สมบูรณ์ตามเป้าหมาย สมาคมศิษย์เก่าจึงหวังในน้ำใจและสปิริตของชาวม่วงทองทุกคน ที่จะร่วมแรงร่วมใจ ร่วมสละทุนทรัพย์ เพื่อยังประโยชน์ในอนาคตกับศิษย์เก่าและลูกหลานของท่าน ได้มาใช้งานและพบปะกัน อันจะก่อเกิดซึ่งความสามัคคี
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วที่ผมได้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนมาเป็นเวลาหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือน หรือเกือบจะครบวาระของนายกสองปี หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมได้ปฏิบัติภารกิจให้กับสมาคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผมได้แถลงเป็นนโยบายตอนที่รับตำแหน่งคือ การพัฒนาอาคารสมาคมสถานที่ตั้งของสมาคม การจัดระบบ onespirit Application หรือกิจกรรมประจำต่างๆที่สมาคมเคยปฏิบัติมาในหลายๆคณะ ความสำเร็จต่างๆเหล่านี้ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการสมาคม ทีมงานคณะทำงานต่างๆ และศิษย์เก่าทุกๆท่านที่ได้เป็นกำลังสำคัญ ที่ทำให้งานต่างๆสำเร็จไปด้วยดี แม้ว่าในการทำงานบางครั้งอาจจะมีอุปสรรคหรือปัญหาบ้าง แต่ด้วยความเป็นเลือดม่วงทอง ความเป็นสปิริตของ BCC อุปสรรคต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ผ่านลุล่วงไปได้ดี อันหนึ่งในการพัฒนาปรับปรุงอาคารสมาคมของเราได้ใช้ปัจจัยทุนทรัพย์มากพอสมควรและยังขาดอยู่บ้าง จึงคงจะต้องขอแรงสนับสนุนจากพี่ๆ เพื่อนๆ และน้องๆ ในการช่วยกันผลักดันให้อาคารสมาคมหลังนี้สำเร็จสมบูรณ์ด้วยดี จึงหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสมาคมของเราจะเป็นสมาคมที่เข้มแข็ง เสริมสร้างความรักสามัคคี สัมพันธ์ที่ดีงามต่อไป การช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างศิษย์เก่า โรงเรียน ครู และผู้ปกครอง รวมถึงนักเรียนปัจจุบันยิ่งขึ้นตลอดไปนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ